อุ้ยโจร
อันนี้ไม่ใช่โจรครับไม่ใช่โจรมันเป็นขโมยครับ เฮ้ย ปากไปโดนอะไรมา ปากเจอเลยเหรอ
บ่อยเลยลงมาเลย
ผิดพลาดเขาลูดไม้พอดี
เอ้า นี่ยังไงเนี่ยรู้จักกันเหรอ
อ๋อพี่รู้จักอะอันนี้เพื่อนผมครับ
รู้เลย
เอ้าแกเป็นโจรจะไล่ปั้มฉันเมื่อกี้นี้
เนี่ยเขาอยากคุยกับเธอไงเฮ้ยขายบอลเป็นโจรแล้วเอาเธอมา บ่อยเมื่อแรงลงเบาๆแค่ลงเต็มที่เลย
พูดเหมือนมันแค้นนะเนี่ย ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงคือผมที่อยากจะรู้จักกับคุณผมก็เลยให้หมาของผมเนี่ย
เฮ้ย คน
คน
หมาที่ไหนแดกขี้
เพื่อนของผมเนี่ย ไปไล่ปั้มคุณมาจริงๆผมไม่มีเจตเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทะลึ่ง
เปล่า
น่าเกลียดเขาเป็นผู้หญิงทำอย่างนี้น่าเกลียด
เข้าไปหาเขา
ไม่เอาผมก็เลยให้เพื่อนผมเอ๊ะ ไอ้นี่นี่ถ้าเป็นเจ้าทำอะไรอย่างนี้มันน่าเกลียดอย่าทะลึ่งไม่เอาสิวะ
ก็รู้ ครับ
คือผมเนี่ยครับจริงๆแล้วมีความอยากตั้งใจอยากจะรู้จักกับคุณ
กูยังไม่ได้ทำเลยนะ
ฮะ
ไปกับกูอีกไปยาวเชียว
ไวโพส เดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติดหรอก
ยอดรักทำอย่างนี้มองหน้ากันไม่ติดนะเนี่ยไม่ได้ผลักเหรอ
เปล่า
มันเป็น acting
และจริงเหรอ
ผมเองนะครับอยากจะรู้จักกับคุณคุณเป็นใครมาจากไหนนะครับเนี่ยทำไมทำงานหนักอย่างนี้งานแบบนี้ไม่ใช่งานของผู้หญิงนะครับ
ฉันทำจนเป็นเรื่องปกติของฉันแล้ว ฉันเองมีชื่อว่ากาญจนา
กาญจนา
กำลังจะเดินทางไปซักผ้า
จะไปซักผ้าแหมเรื่องซักผ้านี่ไม่ต้องซักครับเดี๋ยวผมให้ลูกน้องผม
ทำไมอ่ะ
เป็นคนซักให้
โอ้ไม่ได้เครื่องปั่นถึงผายจะไปซักผ้าทำไมเนี่ย
ระหว่างที่แกไปซักผ้าเดี๋ยวฉันจะซักไซส์เขาเอง
ฮะ โอ้ซักไซโอ้แต่ไซได้เดียวเหรอ
จะถามเขา
แต่ซักไซอ่ะเอาซักอย่างเดียวพอได้ไหมไซไม่ต้อง
ซักไซส์หมายถึงว่าพูดคุยกัน
นี่เขาอยากจะทำอะไรก็ปล่อยเขาเถอะ
โอ้อยากโอ้เต็มที่เต็มที่นานๆที
นานๆที พี่เป็นพี่นี่นานๆเจอพี่ที
เอาเต็มที่ไปเลย
ผมไม่คนเอาพี่เอาน้องอยู่แล้วด้วย
ว้า ไม่เป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ฮะหมายถึงรักพี่รักน้องกัน
เป็นคนอย่างนี้เหรอ อ๋อรักพี่รักน้อง
เราเป็นพี่น้องๆกันนานๆมาร่วมกันดี
อ๋อ เอาเอาใจน้องพี่
แต่ไม่รู้ถ้าพี่หันหลังผมก็ไม่ไว้ใจตัวเอง
นั่นแหละคนยังไงอะมึงอะ อย่าเผยอย่าเป็นคนอย่างนั้นที่ไม่เอาดิ
ไม่ใช่อย่างนั้นในบ้า กาญจนา
จะ
ไว้จ๋า เสียงพ่อมากเลยกาญจนาจ๋า
เสียงแน่ เป็นหวัด
กูกำลังจะบิ้วอารมณ์เนี่ย
ฮะ
ฮะบิ้วอารมณ์
กาญจนาเป็นแหวกเหรอ
เป็นหวัด
โอ้
เป็นหวัดเสียงทุ้มไปหน่อย
โอ้ข้าจะมือ
ตั้งแต่ข้าเกิดมาข้าไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่สวยเหมือนเจ้า
เอา
ถ้าข้าบอกว่าข้ามีใจปฏิภาครักเจ้าเจ้าจะรังเกียจข้าหรือเปล่า
กาญจนาไม่ได้มีใจรังเกียจหากแม้ว่า ขอเพียงแต่เป็นคนดีเท่านั้นก็เป็นพอ
พูดอะไร
มึงคุยอะไรกัน
แม่ก็พูดว่าอะไร
มึงคุยอะไร
แม่เขาว่าอะไร
เขา
คุยอะไร
ฮะ
คุยกันแล้วไปเกี่ยวอะไรกับแกเนี่ยฮะ
คุยอะไร เอาละหันหน้าทางผมไหม
ไอ้นี่หาเรื่องตลอด ทุ่งแสงทอง
เพราะมาก
แสงสาดส่อง
ว้าว
อาบนภา
น่ารัก
อาบผิวหน้า ติดแก้มนวล ชวนโลมลู ลมโชยผิว กิ่งแก้มปิว วิว ดังสี จูบนวลปรางสรรสร้างอารมณ์
ช่างฟังเป
โอ้โห
เหมือนพระเอก ในนิยาย
ณเดชน์
ปวดลวดลาย
ยาย่า
ใช้เชิงชายมา เชิง
โอ้ยคุณพระคุณนาง
งอ หน้าดินใช่ลง
โอ้โห
คารม
ยาย่า
ใจ มา คง อารมณ์ให้สมอุรา
โล
สวยมาก
กเขาสร้างมวลไม้หมู่ผู้ขม
ณเดชน์
ร
ทินกรคู่จันทรา
จมูกที่แหลม ผู้พวงแก้มการดา
ใจ กล้ากล้า ขอเพชร ไม่เท่ามือ
หนุ่มเอ้ยหนุ่มกลุ้มใจ ไม่เคยเจอ
คุณพระคุณนาง
ซื่อแสนซื่อ มาจุมพิษ คิดไม่ซื่อ
จมูกจุมพีคิดอย่างไร
อายคนลือ
ยอมเสียชื่อ
อย่านะ เดียวจะอายแฟน
และแล้วณเดชน์กับดาย่าก็ได้เสียกัน
นี่3 ปีผ่านไป
อะ
ฮะ
ไอทิศอะไรนะว่าอะไร
อะไร 3 ปี
3 ปีที่หาย วันนี้วันแรก
เอาเหรอ
ในกี่วันนี้ก็วันเดียวจะ3
ลิเก
ปีกูไม่เน่าเหรอ
นี่แค่นี้มึงยังไม่เน่าอีกเหรอเนี่ย
คนดูยังไม่กลับบ้านกลับช่องเลยสภาพไม่เน่านะเนื้อไม่เอา
ถ้าเกิดคนดูเขานั่งดูลิเก3 ปีเนี่ยเขาจะเป็นยังไงวะ
อ๋อข้างเน่านอนขึ้นแล้วดิ
กาญจนา แท้ที่จริงแล้วข้าพเจ้าไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
อ๋อ
ข้าพเจ้าเป็นราชโอรส ให้นามว่า
เป็นราชโอรส
ถูกต้อง เราในนามอัศชัย
คุณพระอัศชัย
ทศชัย
ตกลงกูชื่ออะไรนะ
ทศชัยอาชีพหายหาทศชัย
ทศชัย
แต่จะเป็นน้ำพริกหาชัยก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะเป็นพริกป่นเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลิเกเราเล่นผิดใช่ไหมงั้นออกแขกเล่นใหม่เลย
ว้ายมึงจะออกแขกได้ไหมสบายแล้ว
ทำไมอ่ะ
มาป่านนี้ก็ต้องออกแขกได้ไหมแล้ว
ข้าพเจ้านายทศชัย ข้าพเจ้าออกมาตามหาคน ที่รักข้าพเจ้าด้วยความจริง เจ้าอย่าถือเลย เรานั้น ถูกใจแล้วมีแต่แบ่งความรักกับเจ้า เจ้าไม่รู้ฐานะอันจริงที่แท้จริงของเรา
นางเอก นางเอกครับ
ทำไม
โป๊ะฮะ โกนขนยังครับเนี่ย
มึงนี่ ไม่มีอะไรทำมึงขับหัวหน้าตลอด
ก็นางเอกไม่โกนขนเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเซ็กซี่
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นยังไง
เหรอ
กัดไปคำละ100
ฮะ
อ๋อ
กี่คำแล้ว
ให้ตังค์เหรอ
โอ้โหหน้าสวยมากเลย
ฮะ หักตังค์กันสิ
หัวหน้าน่ารัก
เขาจะหักตังค์มึงเนี่ยมึงกลัวไหมเนี่ย
ว่าก็เป็นน่ารักน่ารักนะโอ้ยไม่มีขนเลยเนี่ยโอ้ยน่ารัก
กลัวไหมเขาจะหักตังค์เนี่ยกลัวไหม
แล้วทำไมกูเรื่องอะไรล่ะ
ไม่กลัวเขาหักตังค์เหรอ
กูไม่สนใจหรอก
ทำไมไม่กลัววะ
ไม่เคยกลัวเลย
ไม่กลัวทำไมอ่ะ
เพราะกูเบิกหมดแล้ว
ไอ้สันดานกูว่าทำไมไม่กลัวด่าเอาด่าเอามึงเบิกแล้วเหรอ ตายแล้ว กาญจนา เจ้าฟังให้ดี นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะมอบหัวใจของข้าให้กับเจ้า เจ้าจงเก็บรักษาไว้ให้ดี ข้าจะอภิเษกสมรสกับเจ้า นั่งมองเหมือน
เจ๊มีปีกย่อยไหม
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
ปีกย่อย
เฮ้ย โอ้โห มันเอาจนได้เว้ย
หืม
กัน
หืม Yeah
แหมพอเห็นแบงค์20แล้วมึงถอยเลยนะ
เฮ้ยมะม่วงดิบไว้
ทำไมวะ
มะม่วงดิบกระแหลมจะสุกวะเนี่ย ขอบคุณครับเดี๋ยวกูเอาไปบ่มก็สุก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
เป็นไงพวกแกไม่ให้มาไง ฮะ
เฮ้ย
ไม่เอาตังค์มาไง
เอามาเดี๋ยวเขาใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็นๆ
เละเมื่อไหร่จะให้อ่ะ
เขารอดูพฤติกรรมอยู่
เหรอ
เฮ้ยเขาให้แล้วให้แล้ว
ไหน
ตีนอ่ะ
ขอบคุณครับ อุ้ยตายเก็บแต่ตก
มือไวจริงๆไอ้ตลกตัวนี้
เก็บตก
ฝากไว้ก่อนนะ800
ว้ายเอาคืนไป ชิบหาย300บอก800
บอกแล้วอย่าเล่นกับหัวหน้ายอดรักเห็นไหมพอตังค์หล่นแล้วตังค์เพิ่มตลอด้
โอ ยค่าตัวไม่เหลือเลย
ข้าจะมอบสิ่งของสำคัญ นั่นคือธรรมรงค์ประจำกายของข้าพเจ้า ทศชัย เมื่อยามที่เห็นธรรมรงค์วงนี้เปรียบเสมือนประดุจเห็นข้าทศชัย ข้าจะมอบมันเอาไว้ให้เป็นแหวนมั่นแก่เจ้า เจ้าจงจำไว้เถิดว่าเห็นหน้าเจ้าข้าต้องเห็นแหวนในนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์ในการพิสูจน์ว่าเจ้าคือคู่หมั้นของข้าทศชัย
เช่นนั้นหมายความว่าแหวนวงนี้ เป็นแหวนที่ใช้มั่น
ถูกต้อง
โอ้โหเพชรแสบตามากเลย พระองค์ท่านแหวนเพชรและแหวนพานนะ แสบตาจัง
บอกการจะนาง ฟังพี่นี้
จะออกลูกทางไหนวะตั้งท้องมา
พี่จะ ไม่หนี หลบหน้า รักหนักหนา พี่ไม่นาย เจ้าจงจำไว้เถิดว่า
จำอะไร
พี่จะ รักเจ้าเท่าดวงใจ
จริงนะ
แต่นี้จะไม่นายหน้านี้ อีก7 วัน จงรอพี่อีก คอยหน่อยน้องนี้เถิดหนา มอบแหวนใหม่ ด้วย ใจจะไม่ รออีก7 วัน วิวาห์ อีก7 วัน เจ้าไปหาข้าในเมืองหลวงข้าจะจัดงานอภิเษกสมรสแก่เจ้า
เพคะ
อย่าลืมนะเก็บรักษาแหวนไว้ให้ดี
ชื่ออะไร กาญจนาจะรีบเดินทางเข้าไป
พระองค์ชื่ออะไรอ่ะ
กาญจนา
กาญจนานะ
เจ้าบอล
7 วันนะ กาญจนาถอนขนให้หมดเลยนะ
จะไปดูกาญจนาสักหน่อยหายไปนานแล้ว
เรื่องราวยังจะดำเนินไปนะครับหลังจากที่กาญจน นะครับ โอรสทศชัยได้มอบแหวนให้เพื่อมั่นหมายในความรักนะครับ
กิ่งแก้ว
ทำไม ไปไหนมา
ฮะ
คุณแม่ใช้ไปซักผ้าหายไปไหนมาตั้งนาน
อ๋อ ก็พอดีไปซักผ้ามาแล้ว สวยไหม
โอ๊ย ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนมา
อยากรู้ไหม ระหว่างที่พี่เนี่ยเดินทางไปซักผ้า เจอผู้ชายอยู่คนหนึ่งในระหว่างทางแต่รู้ไหมผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาด้วยนะ
เป็นใครอะพี่
ไปถึงราชโอรสนามว่าทศชัย
โอรสทศชัย
พระองค์ท่านนั้นน่ะเจอพี่อยู่ที่กลางทาง พระองค์ท่านเกิดถูกพระทัย จึงมอบธรรมรงค์วงนี้ให้เป็นของมั่น พระองค์ยังบอกด้วยนะว่า
ว่าไง
ผู้ใดที่มีแหวนวงนี้ นั่นย่อมหมายถึงคือคู่หมั้นของพระองค์ท่าน อีก7 วันให้พี่นั้นเดินทางเข้าไปในเมืองพร้อมด้วยแหวนวงนี้
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิ
ทำไมพี่โชคดีอย่างนี้เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
โอ้ยฉันดีใจด้วยนะ คือ ฉันไม่เคยเห็นแหวนที่ไหนสวยขนาดนี้เลยอะจะว่าอะไรไหมอะ ฉันขอดูบ้างได้ไหมดูใกล้ๆ
อยากจะดูเหรอ
ถอดมาก็ได้
ฮะ
ถอดออกมาให้ดูหน่อย
ต้องถอดด้วยเหรอ
ถอดสิ
ว่าแต่ว่า ดูแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวมีส่งคนแก่เร็วๆครับ
สวย
แป๊บเดียวมันแป๊บเกินไปแล้ว
เอ้ายังไม่เห็นอีกเหรอ
ขอเชยชมใกล้ๆดูความงามของเพชรหน่อยไม่ได้หรือไงเล่า
ไม่ได้ แสดงว่าอยากจะเห็น
เล่นแง่นะ
น้องก็ไม่เคยเห็นแน่เลย
ก็ไม่เคยเห็นนะสิ
สวยไหมล่ะ
สวยฉันน่ะสวย
จ้า
พี่ตาย อุ้ยฉันก็ใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
พี่ว่า เดี๋ยวพี่จะไปรีบไปทำงานต่อแต่ขอแหวนคืนก่อน
เดี๋ยวพี่ แหวนวงนี้สวยนะ และฉันก็คิดว่าคนธรรมดาเนี่ยก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะได้ใส่แหวนอย่างนี้แน่นอนเลย
ก็นั่นน่ะสิจะต้องเป็นคนที่มีบุญญาธิการเท่านั้น
แล้ว ถ้าสมมุตินะ สมมติว่าถ้าฉันกิ่งแก้วคนเนี้ย ใส่แหวนพี่แล้ว ไม่คืนอ่ะเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่แหวนวงนี้เป็นแหวนของพี่ถ้าเกิดว่ากิ่งแก้วนะเอาแหวนของพี่ไปใส่ แล้วกิ่งแก้วไม่ยอมให้พี่คืนนะก็หมายความว่ากิ่งแก้วก็เป็นคนขี้โกงนะสิจ๊ะ
ฮะ ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าพี่จะปากร้ายอย่างนี้พี่จะกล้าว่าฉันได้ลง
อะไรเนี่ยกิ่งแก้ว
พี่ว่าฉันโกงเหรอ
ฉันยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
พี่ว่าฉันเป็นคนขี้โกงเมื่อกี้ใครก็ได้ยิน ทำไม
กิ่งแก้ว
หรือจะเถียง
พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ ขอแหวนพี่คืนเถอะนะ
ไม่คืนสรุปว่าฉันโกงฉันโกงเลย
กิ่งแก้ว
ถ้าคืนปากพลอยก็เจอกันหน่อยสิพี่
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ถ้าโกงจริง เริ่มมีไรไหม ทำไม
เอาคืนมา
ไม่เคย พูดให้จะมันสะใจ จะโกงง่ายๆอย่างนี้ จะโกงง่ายๆอย่างนี้ แหวนเพชรเม็ดใหญ่ ใจยื้อแย่ง จะครองตำแหน่ง ราณี
ต้องมายืนยง โดนโกงง่าย ใจดำทำได้ หน้าด้าน
ทำไมได้แล้วยังไง
มาทำเก่งกล้า กัน
แน่นอน
คิดอันธพาล กับพี่
มา
มาทำตื่นเต้น มาทำตื่นเต้น
ทำไม
เล่นตุกติก อย่างนี้ต้องจิก หัวตี อย่างก็มีนะ
สวยอ่ะ โอ๊ยกาญจนา
หายไปไหนกันหมดเลยป่านี้ไม่มาสักทีโอ้ยตายแล้วขอบคุณพี่นะคะ ถ้าคุณรู้ว่าเงินสะพัดกลางวันขนาดนี้กูเล่นแม่งทุกวันในตลาด ขอเล่นฟรีๆเลยแม่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
คุณแม่
โอ๊ยตายแล้วลูก อะไรเฮ้ยเดี๋ยว ลูก ลูกได้ยินเหมือนแม่ไหมลูก
อะไรคะคุณแม่
คุณมีรถนำมาด้วยเหรอ
อ๋อหนูเดินมารับคุณแม่ค่ะ
อีเวน มีเรื่องอะไรบอกแม่สิลูก
แม่ ดูสิเบ้าตาหนูเขียวเลย
อ้ายตายแล้วลูกนี่ไปโดนอะไรมาเนี่ย
ไม่สวยเลยอ่ะก็อีกาญจนาคุณแม่อีกาญจนามันตบหนูอ่ะ
ทำไม อีแกจนาตบหนูมันอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนคุณแม่ใจเย็นก่อน เรื่องนั้นมันเรื่องเล็กหนูทนได้ไม่สวยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หาย
ทำไมลูก ทำไมลูกบอกแม่
เรื่องใหญ่มีกว่านั้น
ตายแล้ว ที่หายหันมาคุณร่วมกลุ่มนี้หมดแล้ว แพ้แล้วเขาจะบีบทำไมกันวะเนี่ย
ขอเรียกคน
และที่เล่นเยอะแยะไม่เล่นนะเล่นไม่ถนนใหญ่เนี่ย ใจคอคงไม่ดีเลย
เดี๋ยวงานพรุ่งนี้เขาหาคุณแม่มาเล่นริมถนนเลย
พักนี้ดวงไม่ค่อยดี
ทำไมคะ
ก่อนจะมาเล่นเมื่อวานซื้อกระเป๋าตังค์ก็หายหมดเลย เมื่อวานนี้ผัววางยาสลบ
ทำไมอ่ะ
ฮะ กูแต่งตัวยั่วเขา
โยนแล้วยังไง
ยั่วโมโห
ไอ้ที่ว่ากระเป๋าตังค์หายเห็นคนเขาบอกกันว่าคุณแม่เอาไปเลี้ยงผู้ชายไม่ใช่เหรอ
เหรอ มันหมดสมัยแล้วลูก
คุณแม่คะเรื่องใหญ่กว่านั้นมีคุณแม่นั่งก่อนค่ะ
ที่รู้ดีกว่าเจ้าของกระเป๋าอีกนะอีเวน
คุณแม่คะ
ไอ้คุณลูก
เรื่องใหญ่มีกว่านั้นหนูไปเจออีกาญจนามันมีแหวนมาวงหนึ่งมันบอกว่าแหวนวงเนี้ยระหว่างทางน่ะมันไปนั่งซักผ้าอยู่แล้วมันไปเจอผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
ทำไมลูก
ผู้ชายไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดาด้วย
มันจะจริงเหรอลูก
เป็นถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ชื่อว่าโอรสทศชัยถูกใจในตัวมัน ก็เลยมอบแหวนไว้ให้เขาบอกว่าแหวนวงนี้ถ้าใครได้ครอบครองจะได้รับตำแหน่งราณีและอีก7 วันที่เดินทางเข้าไปในเมืองไปแต่งงานกับองค์กษัตริย์ทศชัย
ตายจริงเหรอลูกเดี๋ยว
และตอนนี้
ทำไงลูก
แหวนวงนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนอื่นไกลเพราะตอนนี้ลูกหนูกิ่งแก้ว
ไม่อยู่
โกงมันมาแล้วค่ะคุณแม่
ฮะ โอ้โห
เป็นไงคะ
โอ้ คนพ่อคนแม่แหวนเลยลูก
ใช่ค่ะคุณแม่
ตายแล้วนี่ มันเป็นความจริงใช่ไหมลูก
เป็นความจริงค่ะคุณแม่
ก็เป็นความจริง เอาอย่างนี้สิลูก
อะไรคะ
นี่เมื่อของไม่อยู่กับเรามันก็ต้องเป็นของเรา
ใช่ค่ะ
จะให้กาญจนาไม่ได้
ทำยังไงคะ
ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวแม่จะพาลูกหนูเนี่ยเข้าไปในเมือง พอเจ้าเขาเห็นแหวนปุ๊บกูลองสวมก่อน
คุณแม่คะ
นี่ของใครเนี่ย แม่ไม่เอานะลูกแม่ไม่อยากมีผัวเป็นเจ้า
คุณแม่จะตบกับหนูใช่ไหม
เป็นผัวเจ้าไม่ดีนะลูก
ทำไมคะ
รอบแรกก็ได้รอบหลายๆรอบเข้าก็จะเสียลูก
เจ้าอะไรคะแม่
บอกดาว
บอกแก
บอกเด้งและดวงนะแม่หนูเล่นบอกเด้งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พอหนูปอก7เจ้ามือปอก8พอหนูปอก8เจ้ามือปอก9พอแม่ปอก9เท่านั้นเลยลูก
ทำไมคะคุณแม่
ตำรวจมา ไม่เล่นไม่ได้
คุณแม่คะหนูขอแหวนคืนนะคะเด๋ยวเจ้าเห็นแม่เขาก็จะมาชอบแม่ไม่เอา
ไม่ยืมใส่ก็ไม่ได้เลยีลูก อะไรโอ้ยที่จอดปุ๊บลอย
ทำยังไงคะคุณแม่
จะทำไง เข้าไปในเมืองเลยเดี๋ยวแม่จะพาไปทำตามาขามเปียกเลยลูก
เข้าไปในเมือง ทำตามมาขามเปียก
อ้าวใช้จริตแบบแม่ตอนสาวๆเดินแบบนางสาวไทยเดินแบบคนมีมารยาทเรียบร้อย
คุณแม่ต้องสอนหนูด้วยนะคะ ยังไงคะคุณแม่
เนี่ย พอไปถึงปุ๊บเนี่ย โอ๊ย หายผู้ชายไม่เอาคงเดิมแบบเนี้ย
ผัวเมียเขาเล่นกันลงกันนะคะเมียเล่นลิเกผัวตีระนาด
นี่อีหน้าส้นตีน
เอ้า
ไม่ใช่ผัวกู
ก็เห็นเล่นกันลงกูสองคนเนี่ยตีกันถูกจังหวะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อันนี้ไม่ใช่ผัวเรียกคู่ซ้อม
ออกคู่สอง
เดือนหน้านะคะช่วยไปทีนะคะเดือนหน้าหนูจัดงานแต่งพอดีรอรถอยู่ค่ะ
ไปไหนคะ รถอะไรคะ
ไอเนี่ยพญานาคคู่ยังทำไม่เสร็จ รถรับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไปค่ะคุณแม่อย่ามัวช้า
อย่าแม่จัดการลูก
หนูคิดว่าหนูสวยกว่าอีกาญจนาหนูสาวกว่ามันแน่นอน
ใช่ แน่นอนลูก
ไปค่ะคุณแม่
เดี๋ยวไปลูกแม่พาไป
เมื่อเป็น ราชการชั้นผู้ใหญ่ อยู่ที่วังใน ด้านหน้า ต่างก็มา ปรึกษา เราเป็นผู้ มีคำสั่ง เป็นห่วงเมียรัก และรู้ เกรงจะเป็นทุกข์ เรือที่ ห่วงแต่คุณหญิง มาเลี้ยง ยังทุกชีวิต มุ่งหวัง อยู่ที่ด้านใน ไม่แน่แนง เพราะมีตำแหน่งคุณนาง พูดถึง ลูกแล้ว ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนี่มันเข้าใจยาก ถึงยังไงก็แล้วแต่ กาญจนาลูกฉัน ฉันก็อดเป็นห่วงอยู่ไม่หายว่าเป็นอย่างนี้อย่างไรกันบ้างก็ไม่รู้
พ่อ
ร้องห่มร้องไห้ มาหาพ่อ เสียที่ในเมืองมีเรื่องอันใดลูก
พ่อจ๋า ตอนนี้ กาญจนามีเรื่อง อยากจะบอกกับพ่อจ้ะ กาญจนาเนี่ยกำลังเดินทางไปที่ลำธาร ตั้งใจไว้ว่าจะไปซักผ้า แต่กลับเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา แท้จริงแล้วคือองค์ราชโอรสทศชัย เกิดพูดจาถูกคอกัน จนเกิดมีความรักต่อกัน พระองค์ท่านทศชัยได้มอบธรรมรงค์ เป็นของมั่น ให้กาญจนานั้นนำธรรมรงค์วงนั้นเดินทางเข้าสู่ภายในเมือง เพื่อที่จะอภิเษกสมรส แต่กลับมาที่บ้าน ระหว่างที่เจอกิ่งแก้ว พ่อจ๋า กิ่งแก้วขอดูแหวนของกาญจนา บอกว่าอยากเห็นไม่เคยดู จะขอดูเพียงชั่วครู่ชั่วครั้ง แต่แล้วน้อง เอาแหวนจากกาญจนาไป แล้วก็ไม่ยอมคืนให้มีหนำซ้ำตอนนี้คงจะเดินทางนำแหวนติดตัวเข้าไปภายในเมืองแล้วนะเจ้าพ่อ
โถลูกรักของพ่อ เหตุเกิดเพราะพ่อ ไม่ยับยั้งชั่งใจ มีแม่เลี้ยง นี่แหละเข้าตำราแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเข้ากันก็ยากแท้หนำซ้ำยังมีลูกติดมาอีกเอาเถิดบุญวาสนาของลูกถ้าหากมาดแม้นมีวาสนาดีแล้ว คนเรา ดาวย่อมคู่กับเดือน คงไม่แคล้วกันแน่ พ่อนี่แหละจะพาเจ้าเข้าเฝ้าองค์ทศชัย ดูซิว่าพระองค์น่ะจะจำได้หรือไม่ใครเป็นคนรักของพระองค์
หมายความว่าพ่อจะพาฉันเดินทางเข้าไปภายในเมือง
ใช่สิลูก
จริงนะจ๊ะพ่อนะ
ไม่นึกเลยคุณนายมารีจะทำกับเจ้าเพียงนี้ ชีวิตไม่ผ่องพัน เหมือนจันทร์เพ็ญ เราก็มองเห็น ซึ่งปัญหา มนุษย์เดี๋ยวนี้ ดีแต่หน้า เล่ห์เหลี่ยมมายาหลายอย่าง คนโน้นก็จะเอา อย่างนี้ คนนี้ก็จะเอาอย่างนั้น ส่วนเจ้าโน้นก็จะเอา ไล่นั้น เราต้องไปตะบัน พูดบาง มันแก่งแย่ง ริษยา เพราะไร ปัญญา หมดยัง
ไปกันพ่อรีบเดินทางเข้าไปภายในเมืองกัน
ยังรอคู่มันเอ้ย
โอ้โหขยันร้องแล้วพระคุณ
ไม่เห็นมา เอ้ย นี่ครบ7 วัน
ฮะ
วิวาห์เอ
7 วันแล้วเหรอ
ยกาญจนานี้เอยอยู่ในกัน
ขึ้นอืดตั้งแต่วันที่2แล้ว7 วันไม่เผาเลยเหรอ
7 วันแล้ว
คงจะเหม็นนะเนี่ย และกาญจนาจะมาหรือเปล่าพี่ค่ะ
รอเวลาเธอมา ถึงที่ จะมีคู่มันเรานี้ ไม่กาญจนา ยังรอดู
อีกแป๊บเดียวพระองค์ท่านก็จะมีเมียแล้ว
รออีกยังป่านนี้ยังไม่มาเลย
พะยะค่ะ